สวัสดีครับ พบกับช่องมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำนะครับ ที่นี่ชากังราวบุรีฟาร์มนะครับผมตั้งอยู่ที่บ้านมอเจริญตำบลหินดาดอำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พบกับช่องมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้อัปเดตลูกหมูสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะ หมูที่คอกก็ เหลือแค่นี้แหละครับผมมีแค่2ตัวนี้แหละครับที่เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์2ตัวนี้ก็เป็นหมูดำนะครับหมูดำสายพันธุ์ ดูร็อคดำผสมเหมยซานนะครับผมพ่อเป็นดูร็อค เลือดร้อยนะครับแม่เป็นเหมยซานเลือดร้อยครับ2ตัวนี้ก็เป็นเพศเมียนะครับก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ ก็เหลือแค่นี้แหละครับผมในคอกไม่เหลือแล้วครับหมูขุนที่อัปเดต ให้เห็นบ่อยๆก็ขายไปแล้วนะครับปล่อยขายไปแล้ว หมูขุนอายุ2เดือนนะครับผมน้ำหนัก60กิโลบวกนะครับ ก็ได้ราคา60บาทนะครับผมต่อกิโลนะครับผม ก็ถือว่าได้ราคาดีนะครับได้ราคาดีเพราะหมูเพิ่งขุนได้2เดือนแล้วก็ หมูน้ำหนักประมาณแค่60กิโลบวกนะครับผมก็ พอดีว่า เขาซื้อ ไป เขาเรียกว่าอะไรไปทำขายครับก็เลย เห็นเขาอยากได้หมู น้ำหนักไม่เกิน80โลก็เขาให้ราคา กิโลละ60บาทก็เลยเห็นราคาดีก็เลยขายออกไปเลยครับหมูขุน ก็เน้นนะครับเน้น ขายไวนะครับขายไวไม่กินทุนนะครับผมก็พอได้กำไรอยู่นะครับ เลี้ยง2เดือนก็ได้กำไร นิดๆหน่อยๆครับผมก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับผม ก็เลี้ยงหมูก็เป็นอาชีพเสริมนะครับผมก็ใช้เป็นอาชีพเสริมก็เป็นอาชีพเสริมได้ ขายออกไปก็พอได้ เอาไว้จ่ายค่าไฟบ้าง ไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับผมก็พอได้ นิดๆหน่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็ ดีกว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะไม่มีรายได้นะครับผม นี่ก็ยังพอ ได้ใช้ได้จ่ายในครัวเรือนนะครับก็ดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพที่ดีนะครับผม สำหรับหมูดำ2ตัวนี้นะครับผมก็อายุ2เดือนแล้วนะครับผมก็ได้กิน อาหารสำเร็จรูปนะครับผสมกับเศษข้าวนะครับ เศษลำ ผสมกับเศษอาหารนะครับ ผสมลำผสมอาหารสำเร็จรูปนิดหน่อยนะครับผมก็เป็น อาหารสำเร็จรูป ที่ มีโปรตีน 18% นะครับผม ก็ให้นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ให้กินอาหารสำเร็จรูป 100% นะครับผม เอามาผสมเศษอาหารนะครับ ผสมรำ อาหารว่างระหว่างวันก็จะเป็นพวกใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ไม่ได้ให้อะไรมากมายนะครับผมก็เป็นใช้การเลี้ยงแบบต้นทุนต่ำนะครับผม เป็นการเลี้ยงที่ต้นทุนต่ำนะครับผมแทบไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลย เพราะ อาหารสำเร็จรูปที่เหลือก็ที่ให้ก็คืออาหารที่มันเหลือจากที่เราเลี้ยงหมูขุนนะครับผมพอดีว่า มันเหลือ ก็เลยเอามาไว้ผสมอาหารให้หมูชุดนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ เสียดายนะครับ ช่วงนี้เสียดายเพราะในเขตอำเภอใกล้เคียงนะครับ โทรมาถามหาหมูดำนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นชาวเขานะครับ ที่โทรมาหาหมูดำเพื่อจะเอาไว้ทำพิธีนะครับผม ช่วงนี้ก็ถามมาเยอะครับ แต่ไม่มีลูกหมูให้ เพราะเพิ่งเอามาเลี้ยงใหม่นะครับผมเพราะชุดเก่าๆที่เคยเลี้ยงก็ได้จำหน่ายออกไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แหละครับผมเหลือ2ตัวเอาไว้เลี้ยงเล่นๆนะครับพัฒนาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับผมก็ไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้กำลังติดต่อหาพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์รุ่นเล็กนะครับผมจะพ่อพันธุ์ชั้นดีครับจะหาพวกแฮมอะไรนะครับเบิร์กเชียร์หมูดำเบิร์กเชียร์นะครับผมได้ติดต่อไว้แล้ว แล้วก็ได้โอนมัดจำให้เรียบร้อยแล้ว เป็นหมูดำเบิร์กเชียร์ทางภาคอีสานนะครับผมส่วนมากหมูดำเบิร์กเชียร์ก็ถ้ามาอยู่ภาคเหนือสุดเลยก็จะอยู่แถวภาคอีสานนะครับผมค่าขนส่งก็ไกลนะครับ ค่าเดินทางก็ไกล ที่แรกว่าจะไปเอาเองก็ ลองคำนวณค่าน้ำมันดู ให้เขาเอามาส่งถูกกว่าครับ ให้เขาเอามาส่งถูกกว่าก็เลยให้เขาเอามาส่งดีกว่า เราก็จ่ายค่ารถค่าขนส่งเขาไปก็เลี้ยง ถ้าเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบการ เลี้ยงหมูดำหรือหมูป่านะครับ ในช่วง ชุดที่แล้วๆมากับการเลี้ยงหมูขุนที่เพิ่งขายออกไปนะครับผม เลี้ยงหมูป่าหมูดำจะได้กำไรเยอะกว่านะครับผม เพราะหมูป่าหมูดำไม่ต้องพึ่งอาหารสำเร็จรูปนะครับผม ใช้แค่เศษอาหาร ใช้ลำผสมต้นกล้วยสับ ก็เลี้ยงได้ละ แต่ถ้าเราเลี้ยงหมูขุน มันขายได้ไวจริงครับ แต่ เราต้องควัก เงินในกระเป๋าเพื่อซื้ออาหารสำเร็จรูป ถ้าไม่ให้กินอาหารสำเร็จรูปเลย หรือว่าให้กินน้อย มันไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของ การพัฒนาน้ำหนัก หรือว่าการพัฒนาเนื้อของเขานะครับผม ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตช้านะครับ ถ้าเจริญเติบโตช้าก็ทำให้เรา ขายได้ช้านะครับ ก็เลย ทำให้ขาย ถ้าขายช้าก็ กินทุนไปเรื่อยๆนะครับ กินทุนไปเรื่อยๆ บางทีแบบหักลบ ค่าอาหารไปนี่ อาจจะเหลือน้อยหรืออาจจะไม่เหลือเลยก็ได้นะครับผม ถ้าให้กินอาหารสำเร็จรูปไม่ถึงนะครับสำหรับหมูขุน แต่ถ้าเป็นพวกหมูดำหรือหมูป่าเงี้ย เราให้กินพวกต้นกล้วยสับ พวก ลำ พวกเศษอาหาร เขาก็โตนะครับ แล้วก็ระยะเวลาก็ไม่ มันเลี้ยงไปเรื่อยๆครับสำหรับหมูดำหรือหมูป่าใช่ไหม ก็ตามที่ผมเคยเลี้ยงมาคือมันการเลี้ยงหมูดำหรือหมูป่าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ มันทำให้เราไม่ต้องรีบในการ ขุน ก็ทำให้ เราไม่ ใช้ค่าใช้จ่าย เราก็จะได้ใช้ค่าใช้จ่ายไม่ได้มากนะครับผม แล้วก็การเลี้ยงแบบนี้ก็ประหยัดนะครับ แล้วหมูก็โตนะครับผม แล้วหมูก็โตอ้วน แล้วก็ได้ราคาดีนะครับผม นี่คอกที่เลี้ยงก็จะเป็นพวก แกบนะครับผม ทำเลี้ยงแบบ หมูหลุม หมูหลุมแบบพัฒนานะครับ หมูหลุมแบบพัฒนาแล้ว ถ้าหมูหลุมแบบดั้งเดิมเขาก็จะ แค่กั้นคอกนะครับ กั้นคอกแล้วก็เอา บางคนเขาก็เอาแกบใส่ ถ้ามันแฉะมากเขาก็แกบใส่ ถ้ามันไม่แฉะเขาก็ไม่ใส่แกบนะครับผม แล้วก็พื้นก็ไม่ได้เทนะครับ ถ้าเป็นแบบรุ่นเก่าๆนะครับผม ถ้าแบบ ผมมันเป็นคอกหมูหลุมแบบรุ่นใหม่นะครับ ก็คือเทพื้นด้วย แล้วก็ ก่ออิฐขึ้นมาเพื่อกันแกบนะครับผม ใส่แกบเยอะหน่อยเพื่อเอาไว้ดูดซับ ฉี่ขี้หมูอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็บางทีหลังคาเรารั่วเงี้ยน้ำไหลลงมาก็แกบไปช่วยดูดซับน้ำนะครับ ไม่ให้คอกเปียกเฉอะแฉะเป็นโคลนหรือว่า เลอะเทอะมากเกินไปนะครับผม การที่เอาเป็นการคอกที่เทพื้นนะครับ แล้วก็เอาแกบใส่ก็ เราจะได้ขี้หมู ผสมแกบ 100% นะครับผมก็คือ จะไม่มีดินผสมเหมาะแก่การเอาจำหน่ายปุ๋ยนะครับผมเมื่อถึงเวลาในการกรอกถุงใส่ เพื่อจำหน่ายเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้หมูเนี่ยครับ เราก็สามารถพูดได้ว่าไม่มีดินผสมเลย ก็จะเป็นแกบขี้ ปุ๋ยขี้หมูผสมแกบ ล้วนๆอะไรประมาณนี้ก็ราคาอาจจะสูงกว่าแกะปุ๋ยขี้หมูที่ผสมดินอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้า ก็ลองทำดูครับลองทำดูผมก็นี่ก็ลองเหมือนกันเพราะครั้งแรกที่ทำหมูหลุมเหมือนกัน หมูหลุมแบบเทพื้นนะครับเพราะเมื่อก่อนนี้ก็เลี้ยงหมูแบบไม่เทพื้นเหมือนกันครับ เลี้ยงหมูแบบ พื้นดินนะครับพื้นดินแล้วก็ใช้คอกไม้ธรรมดาคอกไม้ไผ่นะครับผม เลี้ยงได้นะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับในการเลี้ยง อยากเลี้ยงหมูแต่ไม่มีทุนทำคอกนะครับผม เสาไม้ไผ่ธรรมดาก็ได้ครับเพราะ ตอนแรกๆที่ผมเลี้ยงผมก็ใช้ไม้ไผ่ธรรมดาเหมือนกัน เสาไม้ก็เป็นเสาไม้ไผ่นะครับเสาไม้ไผ่ต้นขนาดต้นขาอะไรประมาณนี้ครับเอามาเป็นเสา แล้วก็ กั้นคอกด้วยไม้ไผ่ลำขนาดแขนนี่ครับเอามากั้นเป็นคอกเป็นอะไรตีให้มันถี่หน่อย ไม่ให้หมูมันงัดออกก็อยู่ได้เป็นปีนะครับผมสำหรับไม้ไผ่ก็จะเป็นการทำคอกแบบประหยัดแล้วก็อยู่ได้เป็นปี ท่านที่อยากเห็น คอก แบบไม้ไผ่นะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปในช่องผมนะครับเป็นคลิปเก่าๆนะครับผม ก็มันจะมีก็จะเอาลงไว้อยู่นะครับว่าเป็นการทำคอกแบบประหยัดอะไรประมาณนี้ครับก็มีอยู่นะครับผมในช่องมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำนะครับ ตอนนี้ก็ มีทุนนะครับมีทุนในการขายหมูรอบที่แล้วก็เลยเอามาทำเป็นคอกหมูหลุม ก็จะทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับอาจจะทำอีกสัก2คอกหรือประมาณ2หรือ3คอกประมาณนี้ครับ ก็การให้อาหารก็เป็นอาหาร เศษอาหารนะครับ เศษอาหารผสมรำ ผสมหัวอาหารนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เขาได้กินน้ำไปด้วย เพราะผมไม่ได้มีก๊อกน้ำให้หมูดูด หรือว่าไม่ได้เอาถังใส่น้ำไว้ให้นะครับ เพราะหมูชอบคว่ำเล่นครับ หมูชอบคว่ำเล่น แล้วเขาก็ไม่ได้กินจริงจังอะไรขนาดนั้นครับ เขาไม่ได้กินน้ำแบบกินจริงจังอะไร ก็คือแบบถ้าเห็นน้ำหรืออะไรเขาคว่ำเล่นหมดนะครับ บางทีใส่ก๊อกไว้เขาก็ดูดเล่นดูดอะไรจนเปียกหมดก็เลยไม่ได้ใส่ให้ ก็ผสมกับอาหารกินเลยทีเดียว แล้วช่วงระหว่างวันเราก็ให้เป็นพวกหยวกกล้วยนะครับ ต้นกล้วยสับอะไรประมาณนั้น อาหารประเภทนี้เป็นอาหารว่างที่มีน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีโปรตีนนิดหน่อยก็ดีนะครับ ดีสำหรับการเอาไว้ให้เป็นอาหารว่างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมก็พามาอัปเดตลูกหมู อายุ 2 เดือนเป็นลูกหมูเหมยซานผสมดูร็อคนะครับผม พ่อเป็นดูร็อคเลือดร้อย แม่เป็นเหมยซานเลือดร้อยนะครับผม ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องมหัศจรรย์พันธุ์หมูดำด้วยนะครับผมก็ ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับผมก็ช่องชื่อเดียวกันเลยครับ มหัศจรรย์พันธุ์หมูดำสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ